ครับผมก็สวัสดีครับผมนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับพรานมอสริมมูลครับ พอดีครับหน้ากระตามโทรขึ้นมาให้มาเอาผึ้งครับ อยู่ต้นงิ้วครับ รังอยู่ข้างบนครับ นู่นเลยครับ ต้นงิ้วครับ ตีทอยหลายลูกอยู่ครับ เนี่ยตรงลึกขึ้นไปนี่แหละ ไหนทางไหนครับ หนังคุดบึ่งจะแงะไปเห็น
ไปเรียนสิบเรียนนี่
อืม
ขัดดีไม่ยิ้มดู
ครับผมผึ่ง โอ้โห ไปเดี๋ยวตีทอย ขึ้นครับผม ไปลุ้นกันด้านบนครับว่าเป็นยังไงครับ โอ้โหนี่ก็บายเลยครับผมพอดีมีธุระกันเลยผม ต้องนัดบาย ดีไม่หายครับผึ้ง <laughs> โอเคครับเราไปลุ้นกันครับผมนะครับว่าจะเป็นยังไงครับด้านบนนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งเริ่มใส่น้ำใส่อะไรแล้วครับผม ไปติดตามชมครับผม ครับผมโอ้สูงๆเลยครับ ลมก็แรงๆผึ้งก็ตอดบ้างครับเต็มมือครับ นี่ครับ น้ำก็สวยๆอยู่ครับ นี่ครับ ลมแรงครับต้องรีบขึ้นรีบลงครับ โอเคครับพี่น้อง โอ้ ไปครับ อือพี่น้องเอ้ย ว่าน้ำไม่เท่าไรดอกจ้ะ ผึ้งยังอ่อนๆอยู่ใหม่ๆมัน ไม่หลายวันเลย โอเคครับผมเสร็จภารกิจครับถอดทอยลงต้นกันครับผม ครับผม ตอนนี้ครับน้ำครับ ก็สวยๆครับ ก็ไงล่ะผมเลยให้ค่าน้ำมันเข้าไปสองร้อยครับผมนะครับ ล้างก็ได้หน่อยนึงครับ ให้ไปสองร้อยครับผม นะครับ น้ำก็ได้อยู่ประมาณขวดนึงนะครับ นะครับก็ถือว่าไม่เสียดายครับผมนะครับ ก็เราได้คลิปด้วย <laughs> ได้คลิปด้วยแล้วก็ได้น้ำนะครับผม ก็ถือว่าเผื่อเราอาศัยเขาข้างหน้าครับผมนะเขาเห็นเขาก็จะได้บอกนะครับผมนะครับ ก็ให้ไปสองร้อยครับผมสำหรับรังนี้ครับผม ก็คุ้มไม่คุ้มก็แล้วแต่คนที่จะพิจารณาเอาครับผมนะครับผมแต่ผมว่าคุ้มครับผม นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ขับรถหากันเรื่อยๆครับเผื่อเจอสักรังสักอะไรไปครับผม ครับผมลงบ้านเทียบไม่ทันครับฝนตกในโคกครับแต่ว่าในบ้านยังไม่ตกครับ ตกไปในโคกในดงไปนึงครับ นี่ก็เลย นี่ครับ ผมทำครับหลอบดักปลาข้าวครับผม ของควานครับ นี่ครับความกว้าง ความใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คนเขาได้ครับ <laughs> ลูกใหญ่มากครับผมลูกรอบลูก ดักปลาข้าวครับผม เวลาน้ำมาครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้พี่น้องรับชมอยู่ครับ นี่ก็มอง นะครับตะไคร้ ไว้ลงหน้าน้ำครับผม เตรียมมารอทำแล้วครับผม ตะกัวก็เป็นตะกัวกลมครับ โอเคครับพี่น้องครับผม ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครับก็ยืมอย่าลืมนะครับไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมนะครับฝากไว้เท่านี้ครับผม ครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับมาโทรศัพท์มาพอดี